และนี่คือการแข่งบาสแบบไม่เป็นทางการในมหาลัยจีนนะครับผม มันก็เริ่มจากวันที่พวกผมเนี่ยไปเล่นบาสกันตามปกติ แต่ว่าที่ปกติของวันนี้นะครับก็คือไอ้บูธ Monster Energy นะครับ ตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วพวกผมแม่งก็ไปเล่นบาสกันขำๆเริ่มมีคนจีนมาเป็นร้อยๆคนเว้ยแล้วก็ตัวแทนของมหาลัยอะไรเงี้ยมันก็มา และหลังจากนั้นนะครับบูธก็เริ่มประกาศนะครับว่าให้ไปรับน้ำ Monster ฟรีได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับประกาศนะครับว่าจัดทัวร์นาเมนต์สามสามนะเว้ยใครที่แม่งเก่งๆแค่ไหนก็ลงมาดีวะนะครับผมแม่งก็ห้าวไงแบบลองทั้งหน่อยละกัน
คอนเทนต์วิ่งเข้าหา
นี่ครับสี่คน ส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมเนี่ยแม่งหลักสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าถึงสองเมตร up ตึงเปรี้ยและแล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้นนะครับ
เออ ใช่ถ้าถือว่าเปอร์เซ็นต์ถึงเยอะอะ
แล้วก็เบอร์เจ็ดเจ็ดครับลูก้าดอนชิครับกระโดด jump shoot ลงแบบชิลๆก็คือแม่งแบบสูงพอๆกันไงคือแม่งเล่นกันชิลจัด
อุ้ย ว้า
สามไป ลงไปครับโคตรหล่อ แต่กันลุงลูก้าดอนนิกลุงอ้วนนะยิงสามโคตรสวยเลยแล้วแม่งโดน dunk ยัดหน้าเรียบร้อย jump shoot ไปอีกลูกโอ้โหลุงแม่งโคตรหล่อ และเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงทีมเราได้ลงเล่นนั่นเองนะครับผมแน่นอนครับว่าทีมเราแม่งโหดเทพที่สุดแล้วนะครับงั้นก็บอกเลยว่าทั้งชูตทั้งเลนะครับรับรองประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแม่งไม่ลง Nope. ก็แน่นอนครับชูตสาม ก็ไม่ลง เลลูกนี้โอ้โหมาลงแต่มาดูการตัดสินใจในลูกนี้ครับผม วิ่งไปสับคอขาหลอกแล้วส่งเฉยเลย ไม่รู้ทำทำไม แล้วก็โดนยิงสาม ตอกฝาลง กลับบ้านไปนอนร้องไห้ต่อ